มาพี่น้องมา หม่ำมาแล้วพี่น้อง หม่ำมาแล้ว โอ้ย หม่ำเนื้อ หม่ำเนื้อ มากินหม่ำนำกัน กินหม่ำกับส้มผักเสี้ยนกับตำบักถั่ว มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันเลย ใส่ละมีด นี่ มีดปาดให้เบิ่งเลย นี่พี่น้อง อยากมาเบิ่งไกลๆ เด้อ โอ้โห นะ โอ้ เนื้อแดงต้องเลยพี่น้อง กินนำกันเด้อ เด้อ แซ่บของแท้เลย จุกกับตำบักถั่วเนี่ย หม่ำเนื้อแซ่บๆ เลย ส้มผักเสี้ยน พี่น้อง คือเก่า <laughs> กินบ่เบิดบักหลายหนึ่ง ที่ว่าเฮ็ดเอาหั่นล่ะ ยายหลอนนะครับ ฝีมือยายหลอน ลองดิ เนี่ย เดี๋ยว หมูขาด ใส่เข้าไปอีก โอ้โห นี่ ส้มผักเสี้ยนเพิ่น ปึ๊บ นี่ แนวแซ่บเลยแหละ หม่ำเนื้อ แม่น้องถามว่า หม่ำเนื้อ กินดิบได้บ่ กินดิบได้นะครับเด้อ หม่ำเนื้อ แต่ว่าไส้กรอกเนี่ย ให้กินสุก หม่ำกินได้ ผักนางตู่ ยังต้อง เบิ่งผักกะแยง ได้มาใหม่ๆ เลย <laughs> ผักกะแยงบ้านนะพี่น้อง ไอ้ผักกะแยงนานะพี่น้อง แซ่บแล้ว น้ำเนื้อ บอกเลย โอ้ กินกับข้าวเช้านี่ ส่ำก็อิ่มเด้พี่น้อง หม่ำเนี่ย พอดีเป็น แต่บางคนก็เอาไปปิ้งได้ ไปปิ้งไปทอด หรือว่าจะกินดิบก็ได้ เจ้าถิ่นหลายแฮง หม่ำสูตรอุบลเด้อพี่น้อง สูตรทางอุบล แซ่บ ใครบ่เชื่อก็ลองเบิ่งเด้อ สั่งมาโลด แพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่งนี่พี่น้อง มีสี่ข้อใหญ่ๆ แพ็คหนึ่งนี่ ใครอยากกินก็สั่งโลด มีตลอดเด้อ มันคือมักแท้ กินกับพริกโดดนี่ โอ้ย มันคักแท้เด้อ กินกับพริกโดดกับจ้ำปลาแดกนี่คักเลย ลืมบักถั่ว ถั่วแปบ จริงๆ กินกับส้มผักเสี้ยนก็อิ่มเด้พี่น้อง บ้านเฮากินจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ส้มผักเสี้ยนกับจ้ำปลาแดกอะ ก็แซ่บแล้วนะ อิ่มแล้วล่ะ บ่แม่นว่าบ่อึด บ่แม่นว่าอึดแนวกินเด้ นี่แหละของแซ่บบ้านเฮา ผู้เฒ่าผู้แก่มันมักแล้ว นะ เอาอีกก่อน บาดเลย บาดให้เบิ่งเลย หมดไปข้อหนึ่งแล้ว แดงออกต้องเลย <laughs> เด้อ เด้อ โอ้ นัวดีครับ หม่ำเนี่ย เขาเจ้าว่าหม่ำเนี่ยเอาไว้เป็นเดือนก็แฮ่งกินได้แซ่บพี่น้อง ก็มาเอาไว้เป็นเดือนก็ได้ ตากแห้งนะ กินได้เป็นเดือนแฮ่งแซ่บ ส้มผักเสี้ยนแฮงแซ่บแฮง อยู่กดตำถั่ว ผู้ใดได้กินหม่ำเนี่ย ที่เคยสั่งจากนี่ครับพี่น้อง ทักแชทมาเด้อ หรือถ้าคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เด้อผมว่า กินกับ ใส่กับส้มผักเสี้ยนก็ได้ วันหลายๆ ยำคั่ว เงินหลาย เผลอบ่ได้ วันบินมาโลด ปั่นเขานะ ปั่นใส่สิไปเนี่ย ใส่นี่เข้าไปพร้อมนะ วัน วัน โอ้ อิ่มเหมือนกันพี่น้อง เอาซ้ำอีกก่อน <laughs> อากาศดีแฮงมื้อนี้ลมวีวีเลย หนาว หม่ำเนื้อ หม่ำเนื้อพี่น้องครับ ตำถั่ว แล้วก็ส้มผักเสี้ยน แซ่บของแท้เลย ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ให้เกียรติที่ตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุนหม่ำเนื้อ แล้วก็ส้มเนื้อส้มหมู หรือว่าแหนมเนื้อแหนมหมู ไส้กรอกเนื้อ ไส้กรอกหมูนะครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง เอา มื้อนี้บ่ยังหลาย เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ